ชรสมบูรณ์39ไม่ธรรมดา งานประกอบคุณภาพ จากพระทองคำบ้านเรา ขับลุยน้ำลุยโคลนขนของทนถึกใช้งานมัน คุ้มเกินราคา อีแตนเพชรสมบูรณ์39งานดีดีๆมีสีแท้การันตีใครใช้
สวัสดีค่ะสีแพรจากอีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะสีแพรก็มีหนึ่งคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะคะ กับที่นี่ค่ะ ช่องของอีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์กับทางช่อง YouTube นะคะ วันนี้สีแพรมีอีแต๋นอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถที่จะเตรียมส่งมอบขอบคุณสำหรับลูกค้าคุณประหยัดประดิษฐาด้วยนะคะ ลูกค้าที่อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวสีแพรพามาชมนะคะสำหรับรายละเอียดและสเปคของอีแต๋นกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าเลือกใช้เป็นเครื่องยนต์คูโบต้า ZT 18 แรงม้านะคะ คันนี้นะคะราคาเริ่มต้นในส่วนของสเปคของอีแต๋นดั้ม6ล้อ รุ่นนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 420,000 บาทนะคะ แต่ว่าในรุ่นเริ่มต้นนี่จะเป็นตัวเครื่องยนต์คูโบต้า 15.5 แรงม้านะคะ ราคานี้รวมในส่วนของการ บริการหลังการขายนะคะ รับประกันหลังการขาย 1 ปี แล้วก็ราคานี้รวมอยู่ในส่วนของการจดทะเบียนพรบ สเปคคันนี้ค่ะคัสซีเป็นเหล็กรางน้ำใหม่ขนาด 6 นิ้วค่ะ ดามเสริมด้านในให้เพิ่มความแข็งแรง แหนบค่ะเป็นชุดแหนบใหม่ ความหนาแบบชั้นละ 7 เซนติเมตรนะคะ หนาพิเศษ ขนาดกระบะความยาวจะอยู่ที่3เมตร30เซนติเมตรนะคะ ความกว้างอยู่ที่1เมตร90เซน สำหรับไฟท้ายนะคะ ลูกค้าก็ขอเป็น ไฟท้ายแบบ LED แยกดวงแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการ ยาง และกระแทกด้านหลังนะคะ ขอลาก หน้าหลัง โซ่กลางต่างๆ เรามีให้พร้อมเลยนะคะ ชุดเกียร์ค่ะ เราใช้เป็นเกียร์ Toyota BU นะคะ ซึ่งเป็นเกียร์ที่ มีคุณภาพแล้วไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานสโลแยกเป็นสโล Toyota 5L อันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเป็นในส่วนของระบบ แตรด่วนนะคะเพลาท้าย ชนิด 110 แบบและเพลาข้างนะคะ ขนาดยางค่ะทั้งหมดเป็นยาง 7.50 ขอบ 16 ทั้งหมดนะคะ ก็ระบบเบรกนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นระบบเบรกลม ที่ใช้หม้อลมแบบนี้นะคะ จะเป็นคัน บังคับสโล บังคับดัมนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ ปรับระดับได้ ด้านในก็มีพัดลมในห้องโดยสาร หนึ่งตัวนะคะ กระจกค่ะชุดตกแต่งลูกค้าเลือกเป็นกระจก มองข้างแบบนี้นะคะ สีดำกระจกส่องหมาแบบกลมแบบนี้ค่ะ สำหรับไฟราวหลังคานะคะ ก็เป็นไฟ แบบสองไส้ที่เป็นทั้งไฟเลี้ยวและไฟส่องสว่างนะคะ ลูกค้าก็ระบุเลย request เลยว่าขอเป็นสลับสีแบบนี้จัดให้นะคะ สำหรับตัวรถค่ะ ลูกค้าก็ขอเป็นตัวสีฟ้า สลับ ลวดลาย สวยงามแบบนี้นะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับอีแตน6ล้อดั้มรุ่นนี้นะคะสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่กำลังสนใจอยากจะได้อีแตนไว้ใช้งานกันนะคะยังไงฝากผลงานคุณภาพจากอีแตนเพชรบูรณ์ของเราไว้ด้วยนะคะ ของสำหรับอีแตนเพชรบูรณ์ของเรานะคะกับอีแตนงานคุณภาพ เราเปิดบริการกันอยู่ที่อำเภอพระทองคำถนนหมายเลข 205 นะคะ เราจำหน่ายกันทั้งแบบเงินสดค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้าธกสนะคะ ก็สามารถซื้อผ่านระบบสินเชื่อธกสแบบรายปีได้นะคะ ลูกค้าทุกท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงกับสินค้าได้นะคะ กับหมายเลขโทรศัพท์นี้ค่ะ สอบถามกันได้ที่ 044001684 และ 0855625789 นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาพูดคุยกับเราก่อนได้นะคะ ฝากติดตามผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราด้วยนะคะ ลูกค้าทุกท่านสามารถติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทางของช่อง YouTube นะคะ คือช่องที่นี่นะคะรวมไปถึง ช่อง TikTok นะคะ หรือว่าจะเป็นหน้าเพจ Facebook ก็สามารถติดตามผลงานคุณภาพของเราได้นะคะ เราเปิดบริการอยู่ที่อำเภอพระทองคำค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค้นหากันง่ายๆนะคะ กับการเดินทางผ่าน Google Map นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านกับการเข้ามาติดตามรับชมหนึ่งคลิปวิดีโอนี้ วันนี้สิแพรแล้วก็
ทนถึกใช้
วันใหม่ค่ะ
งานมัน
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
คุ้มเกินราคา
วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อีแตนเพชรสมบูรณ์39งานดีดีๆมีสีแท้การันตี ใครใช้ก็ต้องยกนิ้ว